ย้อนรอยอุปสรรคความรักนิกกี้ก้อย ก่อนล่าสุดมีข่าวลือเลิกกัน กลายเป็นคู่รักที่หลายคนจับตามองความสัมพันธ์มาตลอดตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัวคบกันแรกๆสำหรับพิธีกรหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อยอรัชพรที่คบหาดูใจกันมานานถึงสองปีกว่าซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ถูกคำสบประมาทอย่างต่อเนื่องว่าคงจะไปกันไม่รอดด้วยไลฟ์สไตล์ต่างๆที่หลายคนมองว่าไม่เข้ากันซึ่งฝ่ายหญิงนั้นเป็นสาวเนื้อหอมและมีโอกาสเจอคนใหม่ๆได้ตลอดส่วนฝ่ายชายเป็นหนุ่มเพลย์บอยเล่นถึงเนื้อถึงตัวแขกรับเชิญผู้หญิงจนคนมองว่าไม่ให้เกียรติแฟนสาวทั้งนี้ก็ยังมีเรื่องที่ทั้งคู่เคยทะเลาะกันอย่างหนักและไม่เข้าใจกันรวมไปถึงดราม่าต่างๆตลอดระยะเวลาที่คบกันมาแต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะโดยตอนแรกที่ทั้งคู่นั้นตัดสินใจเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการตอนนั้นได้กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเนื่องจากสาวก้อยนั้นเป็นสาวเนื้อหอมที่มีข่าวว่าดาราหนุ่มรุมจีบหลายต่อหลายคนแต่สุดท้ายก็มาลงเอยที่พิธีกรหนุ่มอย่างหนุ่มนิกกี้ซึ่งหลังจากที่เปิดตัวทั้งคู่ก็ขึ้นแท่นเป็นคู่รักคลั่งรักกันมากๆแต่ด้วยการทำงานของทั้งคู่ทำให้หลายคนมองว่าคงจะไปไม่รอดจนสาวก้อยได้ออกมาเผยว่าได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับหนุ่มนิกกี้เป็นที่เรียบร้อยว่าสามารถเล่นกับสาวๆได้เต็มที่เพราะเธอรู้ว่านั่นคือการทำงานของแฟนหนุ่มแต่จากรายการต่างๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหนุ่มนิกกี้นั้นเล่นน้อยลงเยอะเพราะเกรงใจแฟนสาวด้วยนั่นเองแต่นั่นก็ไม่วายโดนดราม่ามาตลอดอยู่ดีแต่เห็นว่าทั้งคู่สวีทหวานกันมาตลอดแบบนี้ทว่าครั้งหนึ่งก็เคยมีโมเมนต์ที่ทั้งคู่ทะเลาะกันแรงๆด้วยเช่นกันโดยทั้งสองคนได้ออกมาเผยผ่านช่อง YouTube ของหนุ่มนิกกี้ซึ่งฝ่ายชายเปิดใจก่อนว่าเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยก็มักจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงทำอะไรไปไหนแล้วไม่เคยบอกเจ้าตัวเกิดอาการน้อยใจและยอมรับว่าตนเป็นคนขี้หึงอย่างมากรวมไปถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ทั้งคู่เคยทะเลาะกันหนักที่สุดคือเรื่องเกิดจากที่หนุ่มนิกกี้นั้นงอนสาวก้อยแต่สาวก้อยมองว่าการงอนนั้นเป็นเรื่องไร้สาระทำให้ฝ่ายชายเป็นฝ่ายมาง้อแทนแต่กลับทะเลาะกันหนักขึ้นจนหนุ่มนิกกี้ตบโต๊ะโดนจานข้าวและกระเด็นไปโดนที่หน้าของสาวก้อยอีกทั้งยังเคยไปทะเลาะกันหนักไกลถึงอเมริกาอีกด้วยแต่นั่นก็ทำให้ทั้งคู่มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของความรักเพราะสุดท้ายทั้งคู่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ได้ศึกษาและเรียนรู้กันมากขึ้นและแม้ความรักจะสุกงอมขนาดไหนก็ไม่วายโดนดราม่าอีกเมื่อมีอยู่ครั้งหนึ่งที่สาวก้อยได้ออกมาพูดถึงเรื่องค่าสินสอดก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนต้องออกมาชี้แจงเป็นการใหญ่รวมไปถึงเรื่องที่ทั้งคู่ตัดสินใจอยู่ก่อนแต่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้และถูกจับตามองความสัมพันธ์มาอย่างหนักเช่นกันในขณะที่ล่าสุดก็มีข่าวลือรักร้าวออกมาจนได้หลังจากที่หนุ่มนิกกี้ได้ไปร่วมงานวันเกิดของตุ๊กกี้แล้วได้ฝากข้อความถึงแฟนสาวว่าสาวก้อยนั้นเป็นผู้หญิงที่ตนรักมากคิดถึงสุดหัวใจและอยากให้กลับมาพร้อมวอนให้ทุกคนแท็กไปหาสาวก้อยให้ด้วยซึ่งตอนนี้ความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรจะเลิกรากันจริงหรือจะเป็นเพียงการงอนกันเท่านั้นก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะ